สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะ วันนี้แม่ไหมมาที่สวนเกษตรผสมผสานมาดูแลต้นมะพร้าว แม่ไหมเองไม่สามารถที่จะดูแลต้นมะพร้าวทุกต้นในเวลาพร้อมๆกันได้นะคะ เพราะว่าทำงานหลายอย่างค่ะ ก็ต้องค่อยๆดูแลไปนะคะ ต้นนี้ไม่ค่อยได้รับการดูแลเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะอยู่ไกลออกไปหน่อยนะคะแม่ไหมก็จะทำต้นใกล้ๆก่อนดูสิคะต้นก้านแห้งเหี่ยวหมดนะคะ ต้นเล็กไม่โตค่ะ ใบเหลืองนะคะ มีอาการแคระแกรนสาเหตุเพราะว่าธาตุอาหารบริเวณนี้มีน้อยนะคะ เพราะว่าดินที่ขุดขึ้นมาตรงนี้เป็นดินที่เราขุดร่องน้ำนะคะ แล้วก็เอาดินด้านล่างขึ้นมาด้านบนธาตุอาหารย่อมไม่สมบูรณ์นะคะ ต้นไม้ถึงได้เหลืองนะคะ แคระแกรนดูใบนะคะ ดูใบดูลักษณะใบไม่สดชื่นนะคะ ใบรีบๆเหี่ยวๆนะคะ ถ้าต้นมะพร้าวสดชื่นเนี่ยเขาก็จะมีใบที่เหมือนใบเขาจะกางออกนะคะแม่ไหมสังเกตนะคะ เพราะว่ามันจะมีต้นที่มีลักษณะที่สดชื่นใบเขียวนะคะ ใบไม่ลีบนะคะอันนี้ก็ต้นเหลืองมากเลย มีคนเข้ามาที่สวนนะคะ แล้วเขาก็ดูตั้งแต่แรก ๆนะคะ ว่าโอ้โหต้นมะพร้าวแม่ไหมนั้นคือต้นโทรมจริง ๆ ค่ะ แต่พอหลังจากที่แม่ไหมใช้ปุ๋ยน้ำที่มีอยู่รอบๆตัวนะคะ มาบำรุงต้นเขาก็ผิดปกติขึ้นมาทันที ตรงนี้ดินขาดสารอาหาร เพราะว่าเราเอาดินที่ขุดร่องน้ำนะคะ ขึ้นมาไว้ด้านบน เพราะฉะนั้นดินไม่มีธาตุอาหารค่ะ หรืออาจจะมีน้อยมากๆเลยนะคะ วันนี้แม่ไหมก็เลยจะพามาทำบำรุงด้วยสูตรง่ายๆนะคะสำหรับต้นมะพร้าวที่แห้งเหี่ยว ไม่โตแคระแกรนอย่างนี้นะคะ ใบเหลืองแบบนี้สังเกตง่ายๆเลยค่ะ ตามไปดูสูตรง่ายๆกันเลยนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆนะคะ แล้วแถมยังป้องกันแมลงด้วยนะคะแม่ไหมก็จะใช้น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ นิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะใช้กาแฟค่ะนี่เลยนะคะ กาแฟ 3 in 1 ค่ะ หรือว่าใครจะใช้กาแฟดำก็ได้นะคะ กาแฟเนี่ยเขาก็จะมีกลิ่นที่แมลงไม่ค่อยชอบนะคะ มีคาเฟอีนนะคะ แมลงไม่ชอบกินไปแล้วเขาก็จะรู้สึกขมๆนะคะ แม่ไหมก็จะใส่ไปครึ่งซองนะคะ เพราะว่าในกาแฟ 3 in 1 เนี่ยเขาก็จะมีน้ำตาลมีครีมนะคะ ก็สามารถเป็นปุ๋ยที่จะบำรุงพืชได้ จากนั้นเราก็จะกวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วตัวต่อไปที่จะใส่นะคะก็คือ นมจืดค่ะ นมจืดหมดอายุก็อย่าทิ้งนะคะ สามารถนำมาบำรุงต้นพืชได้ ในนมเนี่ยก็จะมีวิตามินต่างๆ มากมาย มีแคลเซียมนะคะบำรุงต้นไม้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะแม่ไหมก็จะใส่หมดเลยนะคะอันนี้ก็คือใกล้จะหมดอยู่แล้วนะคะ เราใช้ให้หมดเลยค่ะบำรุงพืชได้นะคะ นี่ขนาดเน่าๆแบบนี้ก็สามารถใช้ได้ค่ะ ดีกว่าทิ้งนะคะ ตัวต่อไปก็จะเป็นเกลือค่ะ เกลือนี่นะคะซองละ2 บาทเองค่ะ แต่ว่าเราจะใช้นิดเดียวนะคะ เกลือเนี่ยจะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับต้นมะพร้าวค่ะ แก้อาการใบเหลืองนะคะยังป้องกันศัตรูพืชได้ด้วยค่ะ ป้องกันมดแมลงได้ด้วยนะคะ ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วอีกอย่างมะพร้าวก็ชอบเกลือด้วยค่ะ ตัวต่อไปก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อใดก็ได้ ในเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 ช่วยบำรุงพืชได้เป็นอย่างดีเลยนะคะทำให้ต้นพืชเขียวงามสดชื่นค่ะ แม่ไหมก็จะใส่ไปนะคะ1ฝาค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็กวนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน หลังจากที่เรากวนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วแม่ไหมก็จะเอามาใส่ในน้ำเปล่านะคะ 5 ลิตรนะคะ ในถังดำแบบนี้แล้วก็กวนส่วนผสมให้เข้ากันอีกทีนะคะ แล้วเราก็ไปราดรดที่โคนต้นมะพร้าวได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะราดตั้งแต่ใบลงมาเลยก็ได้ค่ะ จะช่วยป้องกันแมลงนะคะ แล้วก็บำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอมได้เป็นอย่างดีทำให้ต้นมะพร้าวน้ำหอมโตเร็วอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดินบริเวณนี้มีธาตุอาหารเพิ่มขึ้นนะคะรากเขาก็จะได้ดูดซึมดินที่มีธาตุอาหารไปเลี้ยงลำต้นของเขาทำให้ต้นมะพร้าวของเราโตเร็วค่ะ แล้วแม่ไหมเองก็ทำมาแล้วหลายต้นนะคะ แล้วก็เห็นผลจริงๆ สูตรนี้นะคะควรบำรุงต้นมะพร้าวสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ หรือว่าใครไม่มีเวลานะคะ ก็นานๆมาทำก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้มีกฎตายตัวว่าจะต้องบำรุงอาทิตย์ละ2ครั้งนะคะ เราว่างเราก็ทำไม่ว่างเราก็ไม่ต้องทำค่ะ อย่างน้อยนะคะบำรุงไปต้นมะพร้าวของเราก็เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำที่ประหยัดมากๆ ด้วยสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราแบบนี้นะคะ หามาบำรุงต้นไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าวหรือว่าต้นผลไม้ที่เราปลูกเอาไว้สามารถบำรุงได้เช่นกันค่ะ นี่ก็คือต้นมะพร้าวที่อยู่ ด้านในนะคะ ในไร่อันนั้นอยู่บนร่องน้ำต้นเขาก็จะเริ่มโตเริ่มพุ่งแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ เริ่มนะคะ เริ่มแตกใบขึ้นมา เมื่อก่อนเล็กกว่านี้ค่ะ แม่ไหมก็เริ่มมาใช้ปุ๋ยน้ำซาวข้าวบ้างนะคะ ผสมโน่นนี่นั่นไปนะคะ ใช้ดีจริงๆค่ะ น้ำซาวข้าวนี่ก็อย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ค่ะนำมาบำรุงต้นพืชได้เหมือนกันนะคะ ทำให้ต้นพืชโตเร็วแบบนี้เลยค่ะ บางต้นก็ยังเล็กอยู่นะคะ แต่ว่าแม่ไหมเองก็ดีใจนะคะ ที่ต้นมะพร้าวเริ่มโตแล้ว ก็จะค่อยๆลดด้วยสูตรปุ๋ยน้ำแบบนี้ละค่ะ ลองทำดูนะคะ สูตรปุ๋ยง่ายๆบำรุงต้นมะพร้าวน้ำหอมให้โตเร็วป้องกันโรคแมลงต่างๆได้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ